สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ ช่องโปโลไฮโซนะครับ วันนี้ก็ได้โอกาสมาเยี่ยมฟาร์มอีกฟาร์มหนึ่งนะครับ ก็คือฟาร์มมิเกลนะครับ มิเกลก็ เคยไปทำงานอยู่ที่ประเทศเรานะครับ ประเทศไทยอยู่ที่ วี เอส Sport Club นะครับ แล้วก็เก็บเงินนะครับ เพื่อจะมาสร้างฟาร์มเป็นของตัวเองนะครับ มิเกลฮันนี่แคปสี่นะครับ ก็ไปเล่นหลายประเทศเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีนะครับ ไทย จีนนะครับ ฟิลิปปินส์อะไรก็ไปหมดครับ ขอแค่มีคนจ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องเดินม้านะครับ เหมือนฟาร์มซันตี้นะ แต่ว่าอันนี้ไม่มีหลังคานะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูไก่ของมิเกลก่อน เขาเลี้ยงไก่ด้วยนะ แต่ไก่เขาจะเหมือนไก่บ้านเราหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน ไหนไก่นะ
ไก่ใหญ่เลย
โอ้
อยากได้ปะปั่น
สายพันธุ์นี้มันเหมือนไก่เนื้อบ้านเราหรือเปล่าเนี่ย
อืม
ไก่ไข่บ่
คนละคนละสายพันธุ์เลยไก่ไก่
เนี่ยเจ้าของฟาร์มเนี่ยเจ้าของฟาร์ม
Guarda. Esta.
นี่ไก่ไข่บ่
อืม
เออนี่ไข่มันเนี่ยเนี่ยดูไข่ครับ ดูไข่มันเนี่ย
La tarde a las cuatro le abro la puerta.
ไข่นี้เอามากินได้เลยนะ
¿Qué? La proteína se puede comprar ciento veintiséis mil pesos.
มีตัวผู้ ตัวเมียนะครับ
Eh.
นี่
Ah, eh, el mismo que mandaste vos, ¿cuántos kilos es? ¿Tres? Uno.
เขาไม่ได้ปล่อยนะครับ ไก่เขาจะขังไว้
Esta, tres, tres. Esta.
ไก่เขาสวยนะ
Y esta. Y esta es más barato.
Calculo que
นี่ก็เป็นฟืนนะครับ ไว้ย่าง
mandarle.
บาร์บีคิวนะครับ
¿Qué sentís cansado?
ก็ไม่รู้ว่าเขาสร้างมากี่ปีแล้วครับเนี่ย แต่เขาไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนี้นะครับ เขาเก็บเงินแล้วก็มาซื้อที่ตรงนี้นะครับ เพื่อจะซ้อมม้าขายนะครับ มิเกลก็ซ้อมม้าเก่งนะครับสำหรับม้าโปโลเนี่ย ไปเดี๋ยวพาไปเดินดูคอกนะ นี่คือความฝันนะครับของนักโปโลนะครับก็คือมีฟาร์มเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็ เพาะพันธุ์ม้านะครับ ขาย ซ้อมม้าขายนะครับรายได้ก็มาจากขายม้าแล้วก็ ไปเล่นให้กับ ทีมนะครับที่จ้างไปเล่นด้วยนะครับ รายได้ก็จะมาจากส่วนนี้ครับ ก็เหมือนกับนักกีฬาอาชีพนั่นแหละครับ เนี่ยคอก คอกเขาทำง่ายๆนะ นะครับเดี๋ยวให้ดูเนี่ย คอกไหนที่ใส่ขี้ไม้ถือว่าคอกนั้น มีสตังค์ มีสตังค์หน่อยนะครับขึ้นมาหน่อย เพราะว่าส่วนมากเขาก็จะแบบถ้าแบบธรรมดาก็จะ เป็นแปลงดินนะครับเป็นคอกดินเลยนะครับ หรือไม่ก็ เป็นฟางหรือเปล่า นะครับ ส่วนขี้ไม้เนี่ยก็คือ คนที่มีตังค์ขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะให้ม้านอนแบบนิ่มๆไปเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูม้ากันนะครับ หลังจากที่ เมื่อเช้านี้ม้าชุดนี้ก็ได้ไปทำการ แข่งไม่ไม่ใช่แข่งดิไปซ้อมนะครับไปซ้อม โอ้ย เนี่ย เขาเขาทำง่ายๆครับเนี่ยมันไม่เตะกันเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวพามาดู อันนี้คือต้นปาล์มนะครับเนี่ย ต้นปาล์ม เขาจะเอาต้นปาล์มทำเสานะครับ นี่ มันอยู่แบบ อยู่แบบง่ายๆครับบ้านเราขนาดทำกำแพงปูนขนาดนั้นยังพังคิดดู แต่บ้านเขาเนี่ยมัน มันอยู่กันแบบเนี้ย นิ่งมากครับแต่ละตัว อันนี้คือปิดปากไว้ไม่ให้มันกินแกลบนะครับเอ้ยไม่ให้มันกินขี้ไม้นะครับ เพราะว่า ม้าบางตัวมันกินขี้ด้วยนะ ม้าบางตัวกินขี้กินขี้ไม้นะครับ อาจจะทำให้ ปวดท้องได้นะครับก็เสียเวลาจ้างหมอเสียเงินนะครับ เนี่ย ดูแต่ละตัวเนี่ยแบบ หุ่นดีๆทั้งนั้นนะครับม้าเนี่ย สวยๆกันทั้งนั้นนะครับ ให้ดู โอ้ นี่เป็นหญ้าคาหรือเปล่าเนี่ยที่เอามามุงหลังคาเนี่ย เป็นเหมือนกับไอ้เนี่ย เป็นเหมือนกับ อ่า เขาเรียกอะไรอะ ต้น เขาเรียกว่าต้นอะไรวะ บ้านผมเขาเรียกต้นผือ นะต้นผือที่เอามาตำสาดนะครับ แต่คนไทยเขาเรียกอะไรไม่รู้ นะข้างบน น่าจะใช้ได้เป็น สิบ เป็นสิบปีอะนะดูมันหนาหนามาก เนี่ยครับนิ่งมากเลยแต่ละตัวเนี่ยไม่กวนนะครับไม่กวนกันไม่กัดกันด้วย หรือมันเป็นเพราะอากาศหรือเปล่าครับ อากาศบ้านเรามันร้อนนะครับแล้วก็ทำให้ม้าแบบหงุดหงิดหรือเปล่า เนาะ ประเทศเขาอากาศเย็นนะครับ มันก็เลยแบบ นิ่งหรือเปล่า ดูอ่างน้ำก็แบบง่ายๆครับ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก บ้านเรานี่เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกน้ำละ เช้าเย็นเช้าเย็นยังไม่พอใจครับ มีเศษหญ้าเศษฟางนิดหน่อยไม่เอานะครับ แต่ประเทศเนี่ยคือ ดูจากอ่างน้ำแล้วก็แบบธรรมชาติมากนะครับ ง่ายๆนะครับบางครั้งเนี่ยมา เอ่อ ดื้อๆเนี่ยจะขี้ใส่อ่างน้ำก็ได้นะ เพราะว่ามันอยู่ต่ำเหลือเกิน นิ่งมากครับ ไปนะครับเดี๋ยวไปดูโปโลนะครับ เขาจะแข่งกัน รอบชิงหรือเปล่านะครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับซองโปโลไฮโซนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ